สวัสดีครับผมพันจ่าเอกนิติธร เพชรหาปลัดอบตกุดยมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับในฐานะเป็น ที่ปรึกษาของคณะกรรมการป่าชุมชนภูตะเภาทั้งสี่ตำบลนะครับก็ถือว่าภูตะเภาเรานั้น นะครับได้ดูแลร่วมกันมาสี่ตำบลสองอำเภอในเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับก็ถือว่า มีความเหนียวแน่นและมีการเชื่อมโยงเครือข่ายมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าป่าภูตะเภาของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับสังเกตได้จากการเก็บหาของป่าหรือการใช้ประโยชน์จากป่าเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือเราได้ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆนะครับอย่างเช่นจะมีโครงการที่ดีๆ หนูรักภูตะเภาอย่างนี้ทำให้เราสามารถที่ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักหวงแหนและ มีความรักในผืนป่าแห่งนี้นะครับเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของชุมชนทั้งสี่ตำบลของเรานะครับโดยความร่วมมือทั้งฝ่ายผู้นำปกครองท้องที่ท้องถิ่นทั้งสี่ตำบลร่วมมือกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมคือเราสามารถส่งเข้าประกวดรางวัลได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวรางวัล กล้ายิ้มต่างๆมากมายนะครับและเราก็จะจับมือประสานงานร่วมกันดูแลรักษาป่าภูตะเภาแห่งนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นตลอดไปครับ
ครับ ผมนายปิติกรแผงสัตราครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดยมครับก็ยินดีด้วยทั้งสี่นายกนะครับที่ร่วมกันดูแลป่าชุมชนภูตะเภาเราครับของเรามีสองอำเภอสี่ตำบลนะครับวันนี้ก็มาทั้งสี่ท่านนะครับเพื่อ มาร่วมกันจัดงานภูตะเภา Festival ครั้งที่หนึ่งนะครับที่เจ้าภาพคืออบต.บ้านเพชรเป็นเจ้าภาพนะครับในส่วนจัดกิจกรรมร่วมต่างๆเราก็ ช่วยกันมาตลอดทั้งสี่ตำบลของเรานะครับพร้อมคณะกรรมการป่าชุมชน ทุกหมู่บ้านนะครับที่มาช่วยกันดูแลรักษาป่า ในครั้งนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม
ผมเชิดชัย พิญโยทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามสวน นะครับวันนี้รู้สึกดีใจมากสำหรับอนาคตนะครับการที่เราได้ดูแลป่าภูชุมชนภูพอมาตลอด เป็นเวลายาวนาน ในอนาคตนะครับเพื่อที่จะ สืบสานให้กับลูกหลานของเราในเรื่องของการ มีสำนึกรักป่าภูตะเภาซึ่ง ภูตะเภานั้นให้คุณประโยชน์กับทั้งสี่ตำบลมากมายก็เชิญชวนในงานครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมครับผม
ครับผมร้อยตำรวจเอกจำเริญแนวโรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดโล ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลโดโลตำบล สามสวนตำบลกุดยม แล้วก็ตำบลบ้านเพชร แล้วก็พี่น้อง ใกล้เคียงในพื้นที่ อำเภอภูเขียวทุกท่าน แล้วก็ในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยครับมา เที่ยวงาน ภูสะเภามิวสิกซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นครั้งแรกก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วมอนุรักษ์ภูสะเภาร่วมกันก็เชิญชวนทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับกับผมวันเฉลิมแก้วกำมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชรครับก็อย่างที่ หลายท่านได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของภูตะเภานะครับเราได้มีการอนุรักษ์ป่าภูตะเภาเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับมากกว่า ยี่สิบแปด ปีที่เริ่ม เห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเผาป่า จากการตัดไม้ นะครับบนป่าภูตะเภาแล้วก็อนุรักษ์จนว่าจนกระทั่งเราได้ ได้รับรางวัล เข้าประกวด มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลลูกโลกสีเขียวหรือรางวัลกล้ายิ้มต่างๆนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานภูตะเภา Music Fest One ในครั้งนี้นะครับก็เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของทั้งสี่ สี่ตำบลสองอำเภอนะครับให้ร่วมอนุรักษ์ป่าร่วมกันนะครับเป็นการปลูกฝัง การอนุรักษ์ ให้เด็กและเยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้รู้จักหวงแหนป่าผืนสุดท้ายของภูตะเภานะครับสำหรับสถานที่จัดงานในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ อ่างวังขามนะครับบ้านหนองขามตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับในวันงาน ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีการแสดงดนตรีนะครับมีการแสดง ศิลปะ ประเพณีอีสานและ พูดถึงป่าภูตะเภาตำนานป่าภูตะเภานะครับว่าเป็นมีที่มาอย่างไรบ้างในในวันงานนะครับภายในงานก็จะมีการรักษาความปลอดภัยนะครับจากชุดรักษาความปลอดภัยของอำเภอภูเขียว นะครับแล้วก็มี หลายอย่างที่จะให้ทุกท่านได้เข้ามาแวะพักแวะชมนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับอยากให้คนรู้จักภูตะเภานะครับมามากกว่านี้ นี่ก็คือการจัดงานในกันในวันนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับทั้งสองอำเภอและก็ อำเภอใกล้เคียง นะครับได้มาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอบคุณครับ